สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่ห้าร้อยห้าสิบสามนะครับห้าห้าสามนะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันรายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ รายการละสามร้อยนะครับ นะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จ พิมพ์เส้นด้ายนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขหนึ่งเป็นสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับ หมายเลขสองนะครับเป็นสมเด็จกันนะครับ เป็นสมเด็จเก่านะครับหมายเลขสองนะครับ หมายเลขสามนะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ ปีสามหกครับ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปีสามหกนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ หมายเลขสี่นะเป็นเหรียญชนะมารนะครับ ชนะมารปีสามแปดครับหลวงพ่อเกษมปลุกเสกครับ เหรียญชนะมารครับ ปีสามแปดนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเนตรนะครับ คมลึกนะครับ หน้าตาคมลึกนะครับ หลวงพ่อเนตรนะครับ วัดตุกตานะครับ ปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ นครปฐมนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรสองสี่หกศูนย์นะครับ พระพุทธโสธรสองสี่หกศูนย์นะครับ ต่อมาหมายเลขเจ็ดครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจงนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็น หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับเนี่ยครับหลังโรยแร่นะครับ หมายเลขแปดนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อฉุยนะครับนี่ครับเหรียญหูเชื่อมนะครับ เหรียญหลวงพ่อฉุยสองสี่หกห้านะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ หลวงพ่อไปนะครับ เลขสิบนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญสีมาหลวงปู่ทิมนะครับ อยู่หิ้งนะครับ หนังสือคมลึกนะครับยันคมลึกนะครับตรงนี้นะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อเนื้อนวะนะครับ หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับมีโค้ดมีหมายเลขนะครับ เหรียญหล่อนะครับเนื้อนวะพิมพ์เสมาหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับ หมายเลขสิบสามนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโบ้ยนะครับ พิมพ์สองหน้านะครับหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับ สิบสี่นะครับเป็นพระปิดตาเก่าเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขสิบห้าก็เป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อไปนะครับเนื้อทองผสมนะครับ สิบหกนะครับเป็นพระประจำวันนะครับเหรียญหล่อนะครับพระประจำวันนะครับ วัดสุทัศน์นะครับ ทองผสมครับสองสี่กว่านะครับ เหรียญหล่อพระประจำวันนะครับ วัดสุทัศน์นะครับ สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะครับวัดท่ากระบือนะครับ สองสี่แปดสี่ครับ หูเชื่อมนะครับ สิบแปดเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ สิบเก้านะครับเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับ สภาพหิ้งนะครับ ผิวหิ้งเลยนะครับ ยี่สิบนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับกระไหลทองนะครับ หนังสือเป็นแท่งๆนะครับปี หนึ่งหกนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระรอดนะครับ พระรอดเนื้อดินนะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับ ยี่สิบสองนะครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ หมื่นหลวงพ่อเดิมก้นจานนะครับ ยี่สิบสามครับเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ วัดจุฬามณีนะครับมีจานนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับมีจานหน้าหลังเลยนะครับ ยี่สิบสี่เป็นหลวงพ่อปานนะครับ ผงนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับองค์นี้หลังมียันนะครับ ยี่สิบห้านะครับนี่ก็เป็นหลวงพ่อปานนะครับ พิมพ์คุดนะครับนี่ครับพิมพ์คีคุดนะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นลูกอมหลวงพ่อบุญมีนะครับวัดบึงกระจับนะครับ นี่ครับลูกอมติดรูปถ่ายหลวงพ่อบุญมีวัดบึงกระจับนะครับ ยี่สิบเจ็ดก็เหมือนกันครับหลวงพ่อบุญมีวัดบึงกระจับนะครับเนี่ยครับ เป็นลูกอมหลวงพ่อบุญมีวัดบึงกระจับนะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อดิ่งนะครับ วัดบางวัวนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นพระกิ่งพร้อมพระชัยนะครับหลวงปู่แว่นวัดถ้ำพระสบายนะครับ ไตรมาสปีสามแปดนะครับปลุกเสกไตรมาสนะครับ หลวงปู่แว่นนะครับลำปางนะครับศิษย์สายหลวงปู่มั่นนะครับสายกรรมฐานนะครับ พระกิ่งพร้อมพระชัยวัฒน์นะครับนี่ครับ สามร้อยบาทนะครับ ปีสามแปดนะครับสามสิบนะครับเป็น ราหูกะลาแกะนะครับเนี่ยมีจานนะครับ จานนะครับเนี่ยมีจานนะครับหูกะลาแกะครับพอมีอายุนะครับเนี่ยครับ สามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ